ผมทำร้ายคุณขนาดนี้คุณ ยังให้อภัยผมได้เหรอ
คุณคงไม่ได้มาเพื่อจะมาถามเรื่องแค่นี้กับบัวใช่ไหม คุณมาเพราะว่า เขาให้คุณมา รีบหย่ากับบัว
แม่ พ่อมา
<laughs> เป็นไงบ้างลูก
พ่อ น้องคิดถึงพ่อที่สุดเลยครับ
พ่อก็คิดถึงลูกเหมือนกันครับดูสินี่พ่อมีขนมมาฝากแล้วก็นี่ พัมพัมพัมเลโก้รถเป็นไงล่ะ
โอ้ เลโก้รถ ขอบคุณมากครับพ่อ
ไม่เป็นไรลูก นะมันต้องเบาๆ โอเค นะเป็นไงอ้าว
อ้าว
ง่วงก็ไปนอนไปโน้ตเดี๋ยวค่อยตอบพรุ่งนี้
ไม่เอาครับนนท์อยากต่อกับพ่อให้เสร็จ
ตาเราอาจจะปิดแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยมาต่อกันก็ได้ลูกไปนอนอย่างที่แม่เขาบอกแหละ
แต่พรุ่งนี้พ่อจะยังไม่กลับใช่ไหม
ยังครับ พ่อจะกลับค่ำวันอาทิตย์เลย เพราะฉะนั้นได้เวลานอนของเราแล้วนะ ไป อย่าลืมพิษประวานด้วย คุณนายนะลูก
กูดไนท์ครับพ่อ กูดไนท์แม่ด้วยนะครับ
Good night จ้ะ ชุดนอนคุณบัววางไว้ให้ในห้องทำงานแล้วนะคะ ส่วนเสื้อผ้าที่ใส่มาก็ใส่ตะกร้าไปแล้วกันเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าบัวซักให้แต่เช้า
ขอบคุณนะบัว ที่ไม่ได้บอกลูกว่าเรามีปัญหากัน
บัวทำเพื่อนโน้ตค่ะ
ผมทำร้ายคุณขนาดนี้คุณ ยังให้อภัยผมได้เหรอ
คุณคงไม่ได้มาเพื่อจะมาถามเรื่องแค่นี้กับบัวใช่ไหม คุณมาเพราะว่า เขาให้คุณมา รีบหย่ากับบัว
ผมจะรีบจัดการเรื่องแบ่งทรัพย์สินของเราให้เท่าๆกันนะ ส่วนเรื่องค่าเลี้ยงดูผมก็ยังให้เหมือนเดิม หรือถ้าเกิดคุณอยากได้อะไรเพิ่มคุณก็บอกผม ผมจะจัดการให้ทุกอย่าง
แล้วคุณจะบอกโนตยังไง
คุณก็บอกลูกไปได้เลยว่า ผมผิดเอง
บัวทำไม่ได้หรอกค่ะ บัวไม่อยากเห็นลูกเสียใจ
วันนั้นที่ศาล คุณพูดว่าคุณพร้อมจะลืมทุกอย่าง แต่ขอให้เรากลับมาเป็นเหมือนเดิม คุณพูดจริงๆเหรอบัว คุณให้อภัยผมได้จริงๆ
นดต้องการคุณค่ะ
แล้วคุณล่ะ ยังต้องการผมอยู่หรือเปล่า?